เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนองานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ครับเรื่องการมองโฆษณาอย่างวรรณกรรมครับ ไปดูกันเลยครับ
กราบเรียนคุณครูที่เคารพ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอการมองโฆษณาอย่างวรรณกรรม สินค้าที่เราจะมานำเสนอคือมาม่า ด้านดีของสินค้าคือ 1. มีรสชาติอร่อยคุ้มกับราคา หาซื้อได้ง่าย ทำได้ง่าย 2. อร่อยได้เพียง 6 บาท 3. ราคาไม่แพงจนเกินไป 4. แค่ต้มน้ำก็ได้กินแล้ว
ภาษาที่ใช้โฆษณา 1. ดึงดูดความสนใจ 2. ใช้ภาษาให้สุภาพ 3. ภาษาที่ใช้ ควรมีความน่าเชื่อถือ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อะไรคะ กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเจนจิรามีสง่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวนิดาชิกโท
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการมองโฆษณาอย่างวรรณกรรม ผลิตภัณฑ์ของเราคือผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เสื้อผ้าหอม สดชื่น ตลอดทั้งวัน
ข้อดีของสินค้า 1. ทำให้เสื้อผ้าหอมติดทนนาน 2. ทำให้เสื้อผ้านุ่ม ใส่สบายและไม่อับชื้น 3. ทำให้ผู้สวมใส่เกิดความมั่นใจและความภาคภูมิใจ
ภาษาที่ใช้โฆษณา 1. มีการดึงดูดความสนใจ 2. ภาษาที่ใช้มีความน่าเชื่อถือ ไม่หลอกลวงจนเกินไป และเป็นภาษาที่สุภาพ 3. ช่วยโน้มน้าวใจผู้บริโภค ให้เชื่อถือโฆษณาของเรา พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กราบเรียนคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอการมองโฆษณาอย่างวรรณกรรม สินค้าคือครีมแตงโมเนียนใสไม่กลัวแสงกล้าท้าให้ลองราคานักเรียนค่ะ
ด้านดีของสินค้านะคะ 1. เนื้อครีมบางเบา เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ 2. ปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB 3. ทาแล้วเนื้อครีมแตกตัวเป็นน้ำแร่ 4. ราคาย่อมเยาค่ะ
การใช้ภาษาในการโฆษณานะคะ 1. ไม่หลอกลวง 2. การใช้ภาษาและคำสามารถดึงดูดผู้คนให้สนใจกันเยอะค่ะ พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ดิฉันนางสาวจิรพัฒน์บัวบานจะออกมานำเสนอการมองโฆษณาอย่างวรรณกรรม ผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันนำมาเสนอในวันนี้คือสบู่อิงออน อิงออนใช้แล้วผิวสวยใส ช่วยผลัดเซลล์ผิว สรรพคุณของสินค้าทำให้ร่างกายสะอาด ผิวกระจ่างใส ไม่แห้งกร้าน ข้อดีด้านกิจกรรม ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้จริง ภาษาที่ใช้ในการโฆษณาเป็นภาษาที่สุภาพ และเข้าใจง่าย ดึงดูดผู้บริโภค และมีวิธีใช้อย่างชัดเจน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ